วันนี้นะคะเราก็จะมาหั่นมะเขือทำแกงเขียวหวานกินนะคะ
หั่นไปเลยค่ะ ระวังมือด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้ น้องกุ้ง เก่งมากเลยค่ะ ไอ้ น้องกุ้งช่วยแม่ทำกับข้าวนะคะ น้องกุ้งบอกจะกินแกงเขียวหวานนะคะ แม่ก็เลยจัดให้เลยค่ะ น้องกุ้งรู้ไหมคะว่านี่อะไร
มะเขือค่ะ
มะเขือพวง
มะเขือพวง
มะเขือพวงเขาเรียกมะเขือพวง เราจะเอามาใส่แกงเขียวหวานนะคะ มาใส่กับมะเขือนะคะ มะเขือกับมะเขือพวงค่ะ มะเขือเปราะกับมะเขือพวงนะคะ น้องกุ้งช่วยแม่เด็ดนะคะ
นะคะเป็นอย่างนี้
ช่วยแม่เด็ดแม่มะเขือพวงนะคะ นี่น้องกุ้งเก่งมากเลย โอ้ ใช้ปากเด็ดด้วย เอามือสิ อย่างนั้นแหละ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ กะทินะคะ หมดกล่องไปเลยค่ะ แล้วก็คน เคี่ยวกะทิไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ พริกแกงนะคะ พริกแกงเขียวหวาน แล้วก็น้ำตาลปี๊บ คนอร์จ้า เอาลงให้หมด อย่าให้เหลือ ใช่ไหมกุ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เคี่ยว เคี่ยวไปเลยค่ะ เคี่ยวให้หอมหอมนะคะ เคี่ยวให้พริกแกงมันแตกนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็ เนื้อไก่มาใส่นะคะ คนค่ะ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ มะเขือเปราะนะคะ ใส่มะเขือแล้วนะจ๊ะ มีมะเขือเปราะ มะเขือพวงด้วย ใส่ด้วยกันไปเลยจ้า ดูเลย ค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เอาใบโหระพากับต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า ปิดเตานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มา มา มากินข้าวกันค่ะ